สวัสดีครับพวกผมเฉียบเสียบคานครับตัวหัวค่ำคืนนี้ฟุตบอลน่าสนใจมากๆโดยเฉพาะ FIFA Club World Cup นะครับรูปแบบใหม่จัดกันที่สหรัฐอเมริกานะครับวันนี้มีมาฝาก สี่ คู่รวมไปถึงฟุตบอลอื่นๆอีก สาม คู่รวมเป็น เจ็ด คู่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นใครไม่มีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้นำแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีหรือไว้นะครับดูฟุตบอลแบบฟรีๆเนี่ยสามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้เลยไม่ได้เสียอะไรมีกิจกรรมให้มากมายรวมไปถึงของรางวัลแล้วก็เสื้อสวยๆและที่สำคัญนะครับมีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลนะแล้วก็มีการแนวนำแนวทางฟุตบอลสดทั้งวันเลยเพราะฉะนั้นครับเข้ามาอยู่ด้วยกันได้ฝากไว้แล้วกันนะครับ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางให้ก็ได้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับเจ็ดคู่จะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเหมือนเดิมเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้นะครับเอาละครับเพิ่มการเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปดูเกม FIFA Club World Cup ที่สหรัฐอเมริกาครับเป็นการพบกันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกครับวันนี้พวกเขาจะเจอกับโอ๊กแลนด์ตัวแทนจากนิวซีแลนด์นะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาห้าทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรานะครับต้องบอกว่า FIFA Club World Cup รูปแบบใหม่นะครับนะแบ่งเป็นกลุ่มนะครับนะแปดกลุ่มสามสิบสองทีมนะครับเอาอันดับหนึ่งและสองเข้าไปเล่นรอบสิบหกทีมสุดท้ายแบบน็อกเอาท์นะครับก็ต้องมาดูกันว่า รูปแบบใหม่นี้จะสนุกแค่ไหนจะเป็นยังไงนะครับส่วนในเรื่องของตารางคะแนนนะครับนี่จะเป็นเกมแรกของทั้งสองทีมในกลุ่ม C นะครับนะบาเยิร์นเนี่ยก็ยังไม่ได้แข่งเลยแล้วก็ทางด้านของโอ๊กแลนด์ก็ยังไม่ได้แข่งเช่นเดียวกันแล้วก็เพื่อนร่วมกลุ่มเนี่ยก็มีเบนฟิก้าจากโปรตุเกสแล้วก็โบคาจูเนียร์จากอาร์เจนตินาด้วยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะสำหรับกลุ่ม C ส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดครับของทั้งสองทีมเจ้าทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะครับตัวแทนจากเยอรมนีในยุโรปเนี่ยพวกเขาแข่งห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยครับชนะสี่แล้วก็เสมอหนึ่งนัดล่าสุดครับส่งท้ายบุนเดสลีกาพวกเขาบุกไปไล่ถล่มทางด้านของโฮฟเฟนไฮม์ถึงถิ่นที่สี่ประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านของนะครับโอ๊กแลนด์ตัวแทนจากนิวซีแลนด์ห้าเกมหลังสุดพวกเขาแพ้สองแล้วก็ชนะสาม สามเกมหลังสุดชนะรวดนัดล่าสุดเนี่ยก็ชนะเบลเคนเฮดนะครับทีมร่วมลีกมาสองประตูต่อหนึ่งครับเพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดก่อนจะมาเจอกันใน FIFA Club World Cup ต้องบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกดูดีกว่าส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามจากสื่อต่างประเทศทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะครับลูกทีมของวอซองกอบานีเนี่ยน่าจะมาในระบบเดิมครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างโมเนเอลนอยเออร์ครับกองหลังอย่างพวกสแตนิซิตนะครับแล้วก็ตัวใหม่อย่างโจนาธานทานะครับรวมไปถึงคอลาดไลเมอร์แล้วก็ทางด้านของราฟาเอลเกเรโลนะครับตรงกลางมีคิมิดนะครับพาโลวิดนะครับนะแล้วก็ทางด้านของโทมัสมุลเลอร์แซกกานาบี้ครับไมเคิลโอลิเซ่ส่วนหน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนก็ถือตัวเล่นหลักๆลงครบแน่นอนครับพวกเขาเน้นแน่นอนสำหรับถ้วยนี้นะครับก็ถือว่ามีความสำคัญเช่นเดียวกันส่วนโอ๊กแลนด์ครับตัวแทนจากนิวซีแลนด์น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทัพมาโดยนะครับนะกองหลังอย่างมิเชลครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างโยนะครับนะแล้วก็กองหน้าอย่างเบเว่นนะครับก็ดูจากตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่านิวซีแลนด์นะครับนะอย่างโอ๊กแลนด์เนี่ยเป็นรองทางด้านของบาเยิร์นเยอะอยู่แล้วครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าขาดลอยแน่นอนลุงเฉียบยังมองว่าบาเยิร์นมิวนิกดูเหนือกว่าด้วยทั้งคุณภาพของนักเตะแล้วก็ระบบการเล่นนะครับ ส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้บาเยิร์นมิวนิกครับเป็นต่อโอ๊กแลนด์ครับตัวอ่าอยู่ที่นะครับนะ สี่ขีด สี่จุดห้า กำแพงมาบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สี่จุดห้าขีดห้า นะครับก็ถือว่ากำแพงมาบนเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะแต่เราเชื่อว่าไปถึงเกมนี้น่าจะเป็นเกมแบบ one way ครับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกน่าจะพับสนามบุกนะครับนะไปมองกันได้สำหรับกำแพงมาบนสี่ประตูลุงเฉียบมองว่ามีนะครับส่วนการไปต่อที่ สี่ขีด สี่จุดห้า ไปอยู่กับบาเยิร์นครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่า สี่ห้าศูนย์ น่าจะมีนะครับไปเชียร์เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่กันที่ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพครับในช่วงเวลาตีสองเราไปดูแชมป์ยุโรปทีมล่าสุดครับปารีสแซงต์แชร์กแมงวันนี้พวกเขาจะเจอกับตราหมีแอตเลติโกมาดริดคู่นี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ในค่ำคืนนี้เลยนะครับในส่วนของตารางนะครับกรุ๊ป B นะครับแอตมาดริดอยู่ร่วมกลุ่มกับโบตาโฟโกอาร์เจนะครับตัวแทนจากบราซิลแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงรวมไปถึงทางด้านของเซีแอตเทิลซาวเดอร์จากสหรัฐอเมริกาด้วยเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่น่าดูเช่นเดียวกันนะครับส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้เจอกันมาสองเกมนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ฟุตบอลอุ่นเครื่องเป็นทางด้านของแอตมาดริดนะครับชนะไปหนึ่งเกมแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงชนะไปหนึ่งเกมก็ถือว่า head to head ค่อนข้างสูสีกันพอสมควรนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดเจ้าถิ่นไม่ใช่เจ้าถิ่นสิต้องบอกว่าปารีสนะครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะรวดนัดล่าสุดครับชิงแชมป์นะครับสโมสรยุโรปหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาไล่ถล่มอินเตอร์มิลานตัวแทนจากอิตาลีไปถึง ห้าศูนย์ ส่วนด้านของนะครับแอตเลติโกมาดริดห้าเกมหลังสุดแพ้เกมเดียวครับชนะสามแล้วก็เสมอหนึ่งนัดล่าสุดพวกเขานะครับปิดท้ายฤดูกาลด้วยการไล่ถล่มกิโรนาในศึกลาลิกาสเปนไป สี่ศูนย์ เพราะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดต้องยกให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับปารีสแซงต์แชร์กแมงลูกทีมของหลุยส์เอเรเก้น่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างดอนนารุม่ากองหลังมีปาโชมาควินยอตฮาคิมี่เมนเดสอยู่กันครบนะครับโดยเฉพาะเมนเดสว่าที่แบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกนะครับตรงกลางมีวิตินยาครับจูอาเนเวสและก็ด้านของฟาเบียนลุยครับด้านบนสามตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นกอนซาโรรามอสดูเอแล้วก็คาวิชาคาวารัสเคเลียกองหน้าอ่าไม่ใช่กองหน้าสินะครับอ่าริมเส้นนะครับชาวจอร์เจียก็น่าจะได้ออกสตาร์ท เป็นตัวจริงเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับปารีสแซงต์แชร์กแมงแชมป์ยุโรปทีมล่าสุดน่าจะจัดผู้เล่นดีสุดลงสนามแน่นอนเพราะว่าพวกเขาก็ยังไม่เคยเป็นแชมป์ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพส่วนด้านของแอตเลติโกมาดริดครับลูกทีมของดิโก้ซิเมโอเน่พวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ซึ่งเป็นระบบเก่งของพวกเขานำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างจานโอบักกองหลังอย่างนอร์มานครับคิมิเนสตรงกลางมีโกเก้นะครับคอนเนอร์การเรเกอร์รวมไปถึงด้านของโรดิโกเดอปอนะครับแล้วก็คู่หน้าเหมือนเดิมครับอองตวนกรีซมันน์จับคู่กับคูเรียนอัลวาเรสนะครับก็ดูจากตรงนี้รายชื่อตัวเล่นนะครับลุงเฉียบมองว่าสูสีแต่เกมนี้ลุงเฉียบก็ยังมั่นใจปารีสมากกว่าพวกเขามีความกระหายครับแล้วที่สำคัญเลยเล่นกันได้อย่างสนุกแล้วก็เป็นระบบมากขึ้นนะครับภายใต้การคุมทัพของหลุยส์เอลิเก้เพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับแชมป์ยุโรปทีมล่าสุดนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ปารีสเป็นต่อแอตเลติโกมาดริดอยู่ที่ครึ่งตัวกำแพงมาบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ สองจุดห้า กำแพงมาบนเกมนี้ครับลุงเฉียบมองว่ามีสามประตูให้เห็นแน่นอนเพราะฉะนั้นไปมองบนกันได้ส่วนการไปต่อนะครับที่ครึ่งตัวไปอยู่กับแชมป์ยุโรปนะครับอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงลุงเฉียบบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราอยู่กันที่ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับเราไปดูเกมระหว่างพาเมลัสครับวันนี้พวกเขาจะเจอกับปอร์โต้เกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีห้านะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะพาเมลัสเนี่ยตัวแทนจากบราซิลครับส่วนทางด้านของปอร์โต้เนี่ยตัวแทนจากยุโรปนะครับนะส่วนในเรื่องของตารางคะแนนนะครับกรุ๊ป A นะครับประกอบไปด้วยอัลอาลีครับจากอียิปต์รวมไปถึงปอร์โต้นะครับอินเตอร์ไมอามี่นะของเรโอเนลเมสซี่จากทางด้านของสหรัฐอเมริกาแล้วก็พาเมรัสจากบราซิลนะครับก็ถือว่าน่าสนใจเช่นเดียวกัน ส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับห้าเกมหลังสุดนะครับทางด้านของพาเมรัสนะครับนะพวกเขาเนี่ยชนะสามแพ้สองนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปแพ้คูไซโรนะครับในศึกบราซิลเอมา สองหนึ่ง ส่วนด้านของนะครับปอโต้จากโปรตุเกสห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสี่นะครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมก็ถือว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างสูสีกันพอสมควรก่อนจะมาเจอกันในศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับก็ต้องบอกว่า head to head ไม่เคยเจอมาก่อนด้วยนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามนะครับทางด้านของพาเมรัสน่าจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างเวอร์เวตันนะครับกองหลังก็มีทางด้านของนะครับไมเคิลรวมไปถึงตรงกลางอย่างมาตินครับริชาร์ดลีออสกองกลางตัวเก่งทีมชาติโคลอมเบียแล้วก็ยังมีทางด้านของอ่าตอเรสแล้วก็แอนเดอร์สันนะครับส่วนหน้าเป้าเนี่ยเป็นทางด้านของนะครับนะโรเปสก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆของไพเมรัสวันนี้อยู่ครบแน่นอนส่วนปอโต้นะครับนะก็น่าจะมาระบบ สาม สี่ สาม นำทัพโดยผู้รักษาประตูทีมชาติโปรตุเกสอย่างเดโก้คอสตากองหลังมีเปเรสนะครับตรงกลางมีเวเรรานะครับรวมไปถึงด้านของโมราและก็มาริโอนะครับด้านบนเนี่ยฝากไว้ที่นะครับนะเปเป้แล้วก็วิเอรานะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆนะครับทางด้านของปอโต้เองก็น่าจะอยู่ครบเช่นเดียวกันแต่เกมนี้ครับการเจอกับไพเมรัสซึ่งต้องบอกได้เลยว่ายากแน่นอนครับฟุตบอลบราซิลโดยเฉพาะไพเมรัสเนี่ยฟุตบอลเท้าสู่เท้าค่อนข้างจะชัวร์พอสมควรเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าสูสีสู้กันได้สนุกอย่างแน่นอนส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดไม้ทั้งคู่อยู่ที่เสมอไหนเสมอกันกำแพงมงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่สองขีด สองจุดห้า กำแพงมงบนเกมนี้ใครจะไปดูให้ดีนะครับลุงเฉียบเชื่อว่ามีโอกาสไปไม่ถึงเหมือนกันแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้แต่ลุงเฉียบก็ไม่อยากจะให้ไปอะไรมากกับกำแพงมงบนในเกมคู่นี้นะครับสุดท้ายไปต่อที่เสมอไหนเสมอกันเกมนี้ไปเชียร์พาเมรัสครับลุงเฉียบเชื่อว่าความเขี้ยวแล้วก็สไตล์การเล่นเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าไม่ได้ต่างไปจากปอโต้เลยแถมอาจจะดูดีกว่าด้วยในเรื่องของฟุตบอลเท้าสู่เท้านะครับฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับพาเมรัสตัวแทนจากบราซิลครับเสมอไหนเสมอกันบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราอยู่ที่ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับเราไปดูเกมระหว่างโบตาโฟโก อาร์ เจ ตัวแทนจากบราซิลครับวันนี้พวกเขาจะเจอกับซีแอตเทิลชาวเดอร์ตัวแทนจากสหรัฐอเมริกาเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเก้าโมงนะครับในส่วนของนะครับตารางคะแนนนะครับโบตาโฟโก อาร์ เจ อยู่ร่วมกลุ่มเดียวกับแอตมาดริดนะครับแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงรวมไปถึงซีแอตเทิลชาวเดอร์ด้วยนะครับก็ถือว่ากลุ่มนี้อย่างที่เชียร์บอกมาน่าดูจริงๆนะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดนะครับโบตาโฟโก อาร์ เจ พวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะซีเอร่าไป สามประตูต่อสอง ส่วนด้านของนะครับซีแอตเทิลชาวเดอร์ ห้า เกมหลังสุด พวกเขานะครับแพ้สอง ชนะชนะ สอง แล้วก็เสมอ หนึ่ง นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขานะครับแพ้กับแวนคูเวอร์ไวแคปไปที่ สามประตูต่อศูนย์เพราะนั้นดูจากตรงนี้ครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าคู่นี้ก่อนจะมาเจอกัน ห้า นัดหลังสุดค่อนข้างสูสีกันพอสมควรส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามโบตาโฟโก อาร์ เจ ครับน่าจะมาในระบบนะครับนะ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างจอห์นครับกองหลังมีริคาโดรวมไปถึงอเล็กเตเลสตรงกลางนะครับมีร่างของเคซุสโรดิเกสแล้วก็อาร์เธอร์ส่วนหน้าเป้านะครับใช้เป็นทางด้านของมาเชรินีนะครับนะกองหน้าตัวเก่งก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆนะครับโบตาโฟโก อาร์ เจ ตัวแทนจากบราซิลน่าจะได้ลงกันครบส่วนทางด้านของซีทันชาวเดอร์น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันนำทัพโดยกองหลังอย่างเบลครับตอโร่ แล้วก็กองกลางอย่างรอแดนนะครับนะแล้วก็รัสนักนะครับกองหน้าเป็นเฟเรราก็ถือว่าตัวเล่นนะครับเซตันชาวเดอร์เองก็มาเต็มเช่นเดียวกันแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้ครับการเจอกับโบตาโฟโกอาร์เจเป็นเรื่องยากครับฟุตบอลบราซิลกับสหรัฐลุงเฉียบยังมองว่ายังต่างกันอยู่นะครับด้วยคุณภาพของนักเตะแล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้โบตาโฟโกอาร์เจเป็นต่อเซียตันชาวเดอร์อยู่ที่ปอปากำแพงมบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ สอง สองจุดห้า กำแพงมบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้สองประตูยืนพื้นมีให้ลุ้นประตูที่สามเพื่อรับประทานเต็มส่วนกลับไปต่อที่ปอปาเกมนี้ไปอยู่กับโบตาโฟโกอาร์เจครับลุงเฉียบมองว่าพวกเขาดูเหนือกว่านะครับด้วยรูปแบบการเล่นแล้วก็ทักษะของนักเตะนะครับความสามารถเฉพาะตัวเพราะนั้นครับเกมนี้อยู่ไปกับโบตาโฟโกอาร์เจปอปาบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราข้ามมาที่ฝากฝั่งของศึกนะครับเซกุด้าของสเปนหรือว่าลาลิก้าสองนะครับเราไปดูเกมนัดชิงชนะเลิศเพื่อหาหนึ่งเดียวเลื่อนชั้นกลับสู่ลาลิก้าสเปนนะครับเป็นเกมนัดแรกนะครับเตะแบบเย้าเยือนนะเป็นการพบกันระหว่างนะครับเจ้าบ้านวันนี้เป็นมิรันเดสก่อนนะครับจะเปิดบ้านเจอกับเรอัลโอเบโดเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนนะครับในส่วนของ head to head ครับคู่นี้เจอกันมาสี่ครั้งหลังสุดเป็นทางด้านของมิรันเดสชนะไปสองเกมเรอัลโอเบโดชนะไปหนึ่งเกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมนะครับก็ถือ head to head เนี่ยสี่เกมหลังสุดก่อนจะมาเจอกันต้องบอกว่ามิรันเดสดูดีกว่าแล้วก็อีกหนึ่งเกมจะกลับไปเล่นกันที่บ้านของเรอัลโอเบโดในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับในนัดที่สองของรอบชิงชนะเลิศก็ต้องมาดูกันว่าเกมนี้มิรันเดสได้เล่นในบ้านก่อนจะเป็นยังไงนะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดก่อนจะมาเจอกันในนัดชิงชนะเลิศต้องบอกว่าดีด้วยกันทั้งคู่ครับไม่แพ้ใครด้วยกันทั้งคู่ทางด้านของเจ้าถิ่นมิรันเดสเนี่ยชนะสามนะครับแล้วก็เสมอไปสองเกมนัดล่าสุดเนี่ยในรอบรองเนี่ยพวกเขานะครับสามารถเอาชนะลาซิ่งซันตาแดไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งส่วนทางด้านของเรอัลเบโดห้าเกมหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับอัลเมเรียไป หนึ่งหนึ่ง ก็ผ่านเข้ามาสู่รอบชิงนะครับเพราะนั้นต้องมาดูครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงในเรื่องของฟอร์มการเล่นเนี่ยลุงเฉียบบอกได้เลยดีด้วยกันทั้งคู่ส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นมิรันเดสนะครับน่าจะมาในระบบ ห้าสามสอง นะครับนำทัพโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างทางด้านของเฟรเดสครับกองหลังก็มีลิงคองนะครับเบนิโตแล้วก็ตรงกลางนะครับมีทางด้านของเรอีน่าแล้วก็หน้าเป้าเป็นไอเซตาจับคู่กับเปเนชิลี่นะครับก็ถือว่าสองกองหน้าเนี่ยตัวเก่งเลยตัวแปรเลยครับตัวแปรสำคัญของทีมเลยครับสองคนยิงรวมกันฤดูกาลนี้ครับทั้งหมดสามสิบสองประตูนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมกับประตูเนี่ยถึงนะครับนะสามสิบเก้าลูกเพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องของตัวผู้เล่นตัวหลักน่าจะอยู่ครบสำหรับเจ้าถิ่นอย่างมิลาเดสพวกเขาน่าจะชิงความได้เปรียบไว้ก่อนส่วนทางด้านของเรอัลโอเบโดน่าจะมาในระบบนะครับนะ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยกองหลังอย่างคราโวนะครับนะครอสตัสแล้วก็วีดาวตรงกลางครับมีทางด้านของนะครับนะเซโอเน่นะครับรวมไปถึงฮานซันกองหน้าเนี่ยฝากความไว้ที่ซูรากี้นะครับนะสิบสี่ประตูกับสี่แอสซิสต์เป็นกองหน้าดาวซัลโวของทีมเพราะนั้นดูจากตรงนี้นะครับรายชื่อตัวเล่นเนี่ยลุงเฉียบนะครับบอกได้เลยสูสีแน่นอนแต่เกมนี้ครับสิ่งที่มิรันเดสได้เปรียบคือการได้เล่นในบ้านก่อนลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขานะครับนะมีความพร้อมมากพอแล้วก็ความมั่นใจเต็มเปี่ยมอยู่แล้วกับการเล่นในบ้านเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างมิรันเดสก่อนนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้มิรันเดสเป็นต่อทางด้านของเรอัลเบโดอยู่ที่ปอบากำแพงมาบนเกมคู่นี้อยู่ที่สองช่วงตัว กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสองประตูในเกมนี้เกิดขึ้นแน่นอนครับให้ลุ้นประตูที่สามส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ไปเชียร์มิรันเดสครับลุงเฉียบอย่างที่บอกนะครับเล่นในบ้านก่อนมีความได้เปรียบนะเสียงเชียร์สนามที่คุ้นเคยฉะนั้นครับเกมนี้ไปอยู่กับมิรันเดสบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเรามาดูอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจครับเป็นกันโชซีรีส์ บีนะครับหาทีมตกชั้นนะครับล่วงลงสู่ซีรีส์ ซี นี่เป็นเกมนัดแรกนะครับระหว่างราซามครับซามโดเรียจะเปิดบ้านเจอกับซาแลนิตาน่าซึ่งทั้งคู่เนี่ยเคยเล่นอยู่ในกันโชซีรีส์อิตาลีแต่ตอนนี้ครับต้องมีอ่าต้องมาดิ้นรนเพื่ออยู่รอดในซีรีส์ บี ต่อนะครับไม่ตกชั้นกับไพซีรีส์ ซี น่าสนใจนะตีหนึ่งครึ่งนะครับส่วนในเรื่องของนะครับเฮดเวสเจอกันมาสี่เกมหลังสุดเป็นด้านของนะครับซาแลเนี่ยชนะไปสองเกมครับซามโดเรียชนะไปหนึ่งเกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมแล้วก็นัดต่อไปเนี่ยนะครับนะในในรอบเพย์ออฟนะครับจะกลับไปเล่นที่บ้านของซาแลนิตาน่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับมิถุนายนก็ต้องมาดูกันว่าเกมแรกใครจะกุมความได้เปรียบไว้ก่อนนะครับส่วนในเรื่องของเฮดทูเฮดที่เจอกันมาสี่เกมหลังสุดเนี่ยค่อนข้างจะกินกันไม่ค่อยลงสักเท่าไหร่ส่วนในเรื่องของฟอร์มครับห้าเกมหลังสุดเจ้าถิ่นซามโดเรียพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับทางด้านของนะครับนะอ่า ยูเวซันดาเบียนะครับไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนด้านของนะครับผู้มาเยือนอย่างซาแลนิตาน่าห้าเกมหลังสุดพวกเขาแพ้สองชนะสามนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาชนะซินเดอเรลล่าครับไปที่สองประตูต่อศูนย์เพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าสูสีส่วนทางด้านของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นซามโดเรียน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นำทัพมาโดยนะครับกองหลังอย่างฟารารี่ครับนะแล้วก็มีด้านของนะครับริกชิโอนะครับตรงกลางครับมีเวล่านะครับนะแล้วก็ด้านบนฝากความไว้ที่เอ็มไบเนียงนะครับกองหน้าตัวเก่งสามอ่าสามประตูน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับก็ดูจากตรงนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าซามโดเรียเล่นในบ้านก่อนตัวผู้เล่นหลักๆอยู่ครบแน่นอนส่วนผู้มาเยือนอย่างซาแลนิตาน่าน่าจะมาในระบบนะครับ สาม สี่ หนึ่ง สอง นำทัพมาโดยนะครับนะผู้รักษาประตูอย่างคิดเตนเซ่นนะครับนะกองหลังก็มีเฟเรรี่เหมือนกันรวมถึงลิกิลี่นะครับนะแล้วก็หน้าคู่เป็นทางด้านของตอนย่าจับคู่กับทางด้านของซิมมี่นะครับก็ดูจากตรงนี้ต้องบอกว่ารายชื่อตัวเล่นเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าสูสีอยู่แล้วสนุกอยู่แล้วเกมคู่นี้ครับกดดันด้วยกันพอสมควรเพราะว่าถ้ามีผลแพ้ชนะในสองเกมต้องมีทีมหนึ่งทีมตกชั้นกลับสู่ซีรีส์ บี นะครับก็มีใครอยากให้เกิดขึ้นแน่นอนเพราะนั้นต้องมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงส่วนในเรื่องของที่แคบเกมนี้เปิดมาให้ซามโดเรียครับเป็นต่อทางด้านของซาแลก่อนนะครับที่ปอปากำแพงมงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองขีดสองจุดห้า กำแพงมงบนเกมนี้ใครจะไปดูให้ดีลุงเฉียบไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่กับฟุตบอลอิตาลีนะครับส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ลุงเฉียบขออิงเจ้าบ้านไว้ก่อนครับได้เล่นในบ้านก่อนน่าจะชิงความได้เปรียบไว้ก่อนสำหรับราซามซามโดเรียนะครับไปเชียร์ได้เลยบอกได้เลยครับซามโดเรียเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่สุดท้ายครับเราข้ามไปที่สวีเดนซูเปอร์เลเทนครับหรือว่าลีกสองของสวีเดนไปดูเกมระหว่างวาเบิร์กครับวันนี้เขาจะเจอกับวัตเทรัสเกมคู่นี้คิกออฟเวลาสี่ทุ่มก็ถือว่าเป็นคู่ใหญ่นะครับนะส่วนในเรื่องของตารางคะแนนครับเจ้าถิ่นวาเบิร์กสิบเอ็ดเกมชนะหกเสมอสามแพ้สองมียี่สิบเอ็ดแต้มรั้งอยู่อันดับที่สามส่วนด้านของวัตเทรัสสิบเอ็ดเกมชนะห้าเสมอสี่แพ้สองมีสิบเก้าแต้มรั้งอยู่อันดับที่สี่ก็ถือว่าตารางคะแนนใกล้เคียงกันแล้วอยู่หัวตารางด้วยกันทั้งคู่นะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมานะครับสามเกมหลังสุดทุกถ้วยทุกรายการเป็นร่างของวาเบิร์กชนะไปสองเกมวัชระชนะไปหนึ่งเกมนะครับก็ถือว่า Head to Head ค่อนข้างสูสี ส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น ห้า เกมหลังสุดเจ้าถิ่นวาเบิร์กพวกเขานะครับชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็เพิ่งแพ้มา สองหนึ่ง นะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างวัดเทรัสห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองในภาพรวม ห้า เกมหลังสุดก่อนจะมาเจอกันต้องบอกว่าวัดเทรัสผู้มาเยือนดูดีกว่า ส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นวาเบิร์กน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทัพโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างแอเดเซนกองหลังนะครับมีทางของโบแมนนะครับเฮลแมนตรงกลางครับมีทางของวินโดนะครับแล้วก็กองหน้าเนี่ยฝากไว้ที่ทางของอาฟองซี่นะครับเจ็ดประตูกับหนึ่งแอสซิสต์เป็นกองหน้าดาวซัลโวของทีมนะครับก็ดูจากตรงนี้ครับเจ้าถิ่นวาเบิร์กน่าจะส่งผู้เล่นดีที่สุดลงสนามแน่นอนกับเกมในบ้านนะครับเพื่อที่จะเก็บสามคะแนนไล่จี้จากฝูงซึ่งมีคะแนนห่างจากพวกเขาเนี่ยประมาณสัก สามถึงสี่ คะแนนเท่านั้นเองส่วนด้านของนะครับผู้มาเยือนอย่างวัชรัตครับน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สาม นำทัพโดยนะครับนะกองกลางอย่างด้านของอ่าดินเน่นะครับนะรวมถึงลาเซนส่วนกองหน้าเนี่ยนะครับฝากความไว้ที่รินนะครับแล้วก็ด้านของนะครับนะอ่าทอนซ่านะครับนะก็ถือว่าตัวผู้เล่นหลักๆของด้านวัชรัตเองก็น่าจะมาเต็มเช่นเดียวกันเพราะพวกเขาก็อยู่อันดับที่สี่มีแต้มตามหลังจากฝูงเนี่ยประมาณสัก ห้าถึงหก คะแนนเพราะนั้นครับเกมนี้ถ้าชนะได้ก็มีโอกาสไล่จี้เหมือนกันนะครับก็ดูจากตรงนี้เกมคู่นี้ลุงเฉียบมองว่าสูสีนะครับแต่สิ่งที่เจ้าถิ่นจะได้เปรียบคือการได้เล่นในบ้านลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขายังมีดีพอกับเกมในบ้านนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้วาเบิร์กครับแล้วก็ทางด้านของวัชรัตอยู่ที่เสมอไหนเสมอกันกำแพงมาวนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ สองจุดห้า กำแพงมาวนเกมนี้ไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่าสองประตูเกมนี้มีให้ลุ้นประตูที่สามเพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่เสมอไหนเสมอกันอย่างที่ลุงเฉียบบอกครับเกมนี้ลุงเฉียบขออิงเจ้าบ้านนะครับนะลุงเฉียบเชื่อว่าการได้เล่นในบ้านของวาเบิร์กน่าจะทำผลงานได้ดีแล้วก็ head to head สามนัดหลังสุดวาเบิร์กชนะอ่าสามารถชนะทางด้านของวัชระไปได้ถึงสองเกมครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เสมอไหนเสมอกันไปเชียร์เจ้าถิ่นวาเบิร์กบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับบทวิเคราะห์และการทางฟุตบอลทั้งเจ็ดคู่ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่สิบห้ามิถุนายนคู่แรกครับไปเชียร์บาเยิร์นมิวนิกคู่ที่สองปารีสแซงต์แชร์กแมงคู่ที่สามพัลไมรัสสี่โบตาโฟโกอาร์เจห้ามิรานเดสหกซามโดเรียแล้วก็เจ็ดอยู่กับวาเบิร์กนี่คือแนวทางฟุตบอลทั้งเจ็ดคู่นะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องลุ้นทำไมในใจฟุตบอลไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุงเฉียบย้ำเสมอแต่ว่าบทวิเคราะห์หรือแนวทางที่เฉียบมอบให้ในทุกคลิปน่าช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้ในระดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับส่วนใครยังไม่มีกลุ่มนะครับเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้นำในทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุดโครงการแต่ละวันนะครับสามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้เลยแถมมีที่ให้ดูฟุตบอลแบบฟรีๆรวมไปถึงของรางวัลแล้วก็กิจกรรมรวมไปถึงนะครับเสื้อสวยๆอีกมากมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับเข้ามาได้เลยไม่ได้เสียอะไร แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ให้ก็ได้นะครับส่วนใครจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันมาเยอะๆได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ